สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งวัดภูพร้าวหรือวัดสิรินธรวราราม วัดที่ได้ขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นวัดเรืองแสง Unseen Thailand พู้นเด้แบบงาม วัดตั้งอยู่เทิงภูเขา ที่รายล้อมด้วยทัศนียภาพที่สวยงามเลย พื้นเพิ่นก็ติดกระเบื้องเป็นลายดอกไม้ที่พลิ้วไหว โบสถ์เพิ่นก็ได้ต้นแบบมาจากหลวงพระบางประเทศลาว ยามค่ำค่อยส่องแสงมากระทบสีเหลืองเรืองรอง สีทองเปล่งประกาย แฮ่งเฮ็ดให้โบสถ์โดดเด่นสวยงาม ทางด้านหลังโบสถ์ก็สิเป็นรูปปั้นต้นกัลปพฤกษ์ติดกระเบื้องเรืองแสง ซึ่งจะเป็นจุดไฮไลท์ของวัดภูพร้าว เบิ่งต้นไม้เรืองแสงยามค่ำคืน อยู่เทิงวัดภูพร้าว เราก็สิเหลียวเห็นด่านชายแดนช่องเม็ก เส้นทางไปเมืองปากเซประเทศลาว วิวทิวทัศน์รายล้อมด้วยขุนเขา โอ้ย ออนซอนเด้ จะแม่นงาม ช่วงนี้เราก็สิรอให้ท้องฟ้ามืดก่อนนะครับ แล้วเราก็สิไปเบิ่งต้นไม้เรืองแสงอยู่หลังโบสถ์นะครับ จุดชมวิวยามเบิ่งพระอาทิตย์ตกก็เป็นหม้องชื่นชอบของนักท่องเที่ยวหลายคือกัน สารเรืองแสงที่มันมีคุณสมบัติรับแสงไว้ในตอนกลางวัน มันก็สิคายพลังงานออกมาในยามกลางคืน ก็สิเฮ็ดให้เห็นเป็นต้นไม้เรืองแสง ภาพเรืองแสงที่เป็นมนต์เสน่ห์ดึงดูดผู้คนให้มาชื่นชมความงามของวัดภูพร้าวแห่งนี้ก็กำลังฉาบฉายแสงเด่นชัดขึ้นมาเรื่อยๆ อู้ย จะแม่นงามออนซอนเด้ จะแม่นงามคัก เบิ่งแล้วก็ออนซอนความงามของวัดภูพร้าว Unseen Thailand อีหลี หาโอกาสมาเที่ยวชมกันเด้อพี่น้องเอ้ย ออนซอนบ้านเฮาเด้อ